สวัสดีครับ ผมจีฮะจากช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale wcf ครับ คลิปนี้มานอกเรื่องนั่นเองครับ ก็คือมารีวิวนะครับการ์ด One Piece อีกแล้วครับ แต่ว่าแถมมากับ Yum Yum นี่เลย นี่เพิ่งออกมานะครับ เดือนนี้นะฮะ แล้วก็มี เอฟ ซี ช่องเรานะครับ แนะนำมานะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ ก็เอาเลยมาทำคลิปคลิปนี้นั่นเองครับ เอาละครับ ก็มาดูกันดีกว่าว่า Yum Yum นะฮะ ก็เป็นขนมที่แบบ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนาะคู่กับเด็กไทยมานานมากแล้วเขาก็จะมีพวกสติกเกอร์เอ่อการ์ดต่างๆแถมมาตลอดนะครับ แล้วตอนนี้เขาทำออกมาก็คือการ์ดวันพีซเป็นใบค่าหัวนะ เออ ซึ่งน่าสนใจมากๆครับ ก็เขาขายเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะ ก็จะมีแถมการ์ดให้แบบนี้นี่นะครับผม ก็แนะนำว่าให้เช็คดีๆนะว่ามีการ์ดหรือเปล่านะ จะได้กันพลาดกันพลาดนะครับผม นี่วันนี้ซื้อมาสองอันนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูดีกว่าว่าการ์ดมันสวยแค่ไหนครับ ไปครับ นี่ครับ ราคาไม่แพงนะครับ ประมาณยี่สิบบาทนะ เขาก็แพ็กเกจอย่างนี้เลย ก็จะมีการ์ด นี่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 ได้ละ นี่ฮะการ์ด ออกมาก่อน ออกมาก่อนนะ ให้เพื่อนๆดูก่อนเลยว่าข้างหลังเป็นแบบนี้นะ อันนี้ผมยังไม่เห็นนะว่าข้างหน้าเป็นอะไรนะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันนะครับ ไปดูกันเลยว่าจะเป็นตัวไหน ชึบ เจ๋งไหม นี่วิบวิบวิบอ่าโหบุ๊ก โหได้บุ๊กมาฮะ ตัวการ์ดเนี่ยก็ถือว่า ตัวดีไซน์อะผมว่าสวยเลย ทำออกมาสวยเลยนะครับ นี่ของบุ๊กนะ ใบแรกของเรา นะครับผม นี่ จริงๆอ่ะเขาบอกว่ามันจะมีซื้อแพ็กเกจแบบนี้มันจะได้การ์ด แต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าซื้อแบบแพ็กเกจใหญ่มันจะได้สติ๊กเกอร์ด้วยหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาแถมกันยังไงนะ แต่ที่แน่แพ็กเกจเนี้ยได้การ์ดแน่ๆนะครับ บอกว่าน่าจะมี สามสิบหก แบบนะครับ นี่การ์ดเป็นใบค่าหัวนะ โอเค ใบแรกนะครับ เดี๋ยวใบที่สองมาดูดีกว่าจะได้ลูฟี่บ้างไหม ก็แกะเลยละกันนะครับ นี่ฮะ อ่ะ มาเลย ลุ้นนะครับผม ให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วกัน หนึ่ง สอง ไป ปุ๊บ เจ๋งไหม โอ้ ได้ชอปเปอร์ โอ้โห ชอปเปอร์ หนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยเบลลี่นะครับ โอ้โห อ่า นี่นะครับ เป็นชอปเปอร์นะครับ โอ้โห ไม่ได้ลูฟี่เลย นะครับ นี่ฮะ ผมว่าทำสวยนะ ดูดิ คือสวยเลยนะครับ การ์ดคือแบบ เอามาตั้งคู่โมเดลนะ ผมว่าสวยอะ ชอปเปอร์ เดี๋ยวนะ ชอปเปอร์ผมอยู่ไหนนะ นี่นี่นี่ชอปเปอร์ นี่ฮะ ตั้งคู่โมเดลอย่างนี้นะ นี่ อ้าวเดี๋ยวนะตั้งคู่โมเดลอย่างเงี้ย นี่ตั้งอย่างเงี้ยเออมันคงแบบสวยดีนะ นะครับ นี่โอเค ก็ได้มาสองใบนะถ้าใครอยากสะสมหรือว่าใครชอบแนวนี้นะครับผมก็แนะนำนะเพราะว่าการ์ดทำสวยจริงๆดูดิ ผมว่าสวยเลยนะ น่ารักกระทัดรัดด้วยครับ ใส่ซองนะครับผม ก็ขนมนี่ก็อร่อยนะ Yum Yum ผมก็กินเหมือนกันตั้งแต่เด็กนะครับ นี่รส ข้าวโพดอร่อยนะครับผมซื้อมาสองรสนะรสข้าวโพดกับรสบาร์บีคิวนะครับผมยังไงก็หาซื้อได้ตามเซเว่นแล้วนะมีขายแน่นอนนะครับแต่ถ้าอยากได้ห่อใหญ่ก็ไปตามพวกบิ๊กซีเลยเนาะนี่โอเค เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะก็ไม่มีอะไรมากนะมีการ์ดสองอันนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy เลยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอไปลาไปก่อนสวัสดีครับ